เฮ็ดมันหมดไปโลดเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงกบขุดมันลงไปโลดบ่อหอยบ่อกุ้ง <laughs> อุดหนุนปลาดุกลูกมือใหม่นะครับเกษตรกรมือใหม่ใส่ชุดนอนขายปลานะครับ โอเค จะเอาไซส์ไม่ใหญ่นะครับ
อุ้ย พ่อ พ่อ
เราก็เลยคัดไซส์ให้น้องนิดนึง
พ่อตกนู่นแล้ว
ครับ
ดีมากเลย
เหี่ยงแพงปลาสมบอกกินน้อยๆนั่น
สีเริ่มสีมันสวยกว่าตอนอยู่บ่อผ้าใบสีดำ
ถ้า
ปลาหมดแล้วเลย
เลี้ยงเป็นเนาะพี่เนาะเดือนหนึ่งได้ตัวเท่านี้อ่ะจับขาย
ครับ
ปลาตากอ่ะ
เดือนละพัน
ไม่เท่าไหร่
ยายอยากตักปลา
กำไรดี
อยากตากปลาไม่ได้มันดิ้นนะลูก
ดิน
เลสเตอร์อนอัวมากเลยนะครับ โอ้ย
รู้ว่าเขาจะเอาของเรา
จะเอาใช่ไหม
ทุกวันขนาดไหน
อืม
มันจะตีเลยพี่
อย่างนี้นะ ฮะ
จริง
อะไรนะ
มันตีของเราอ่ะ
เราไม่ถือหวีมาครับ
คัดตัวใหญ่ออก
งั้นเลี้ยงให้ด้วยแล้วมันจะมาซื้อด้วยเอาตลอดให้
เดี๋ยวพ่อจัดการ
โอ้ยเฮ็ดอยู่เบิดมือเบิดเวียน ไม่แต่วันแรกมันคือมันยากแต่อีตรงเหนียงมันนี่แหละ
พี่เบิ้ลจะไปทำมันครับ
แต่ครัวมันไม่ยากหรอก
เพื่อของยายอะครับ
เดี๋ยว
แม่ค้าขายปลานะครับ
ต่อไป
ชุดเหมือนมากนะครับ
แม่ก็เอาด้วยหน่อยครับ
จะแยกไซส์มันก็จะไม่ยากแต่ว่า
จะตักปลาตอนจะตาย
มันกินไม่เท่ากันนะนุ้ย
อืม
มันตก
ไม่เป็นไร
ได้ครับ
จะใส่ทางนั้นครับ
มันกินอาหารไม่เท่ากัน
ถึงแบบแยกยังไงเขา
ไม่รู้มันโดดออกเองค่ะแม่มาดูแม่
ก็แบบไม่เท่ากันอยู่ดีแหละ
ลองก็มาดูสิครับมันติดเยอะแล้ว
ไม่ไงมันก็เสียเวลานุ้ย
ไม่ ไม่เป็นไร
ข้างหนูนี่
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแต่บังอ้อกับทำร้ายกันทุกคน ดวงใจของฉันช่างแสนระบมเธอคิดร้ายที่ทำลายจากปากเธอ ปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแลปล่อยฉันให้ตื้นตายฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอกลืนน้ำลายคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่ารักก็คือรักหลงก็คือ
เลเตอร์จะไปเซ็นทรัลนะครับ อีกทำบ่อปลาแล้วครับเมื่อกี้ ใจหนุ่ยเอาปลาไปหมดบ่อแล้วครับพรุ่งนี้เรามาเลี้ยงใหม่ครับตัวเล็กก็ตายตายตายครับ หมดเงินครับ ผมเนี่ยเหลือ2,000แล้วครับเดี๋ยวโอ้ยร้อนร้อน
พ่อแม่บ่แม่นเศรษฐี เพิ่นบ่มีเงินล้าน กินแหน่ก็แต่ก้อยฟาง การพ้อยอีพอ อยากได้ต้องเฮ็ดต้องหา สอนกุ้งลงสาบ่ผิดหวัง แชมป์ยิงกระปอมตำบล กลปูนาหาปลาคอน หาเห็ดขัวหอยในดงดอน บ่อยู่บ่นอนยามเบ็ดโก ฮอดเวลาฟ้าเปลี่ยนสี AEC ยุคใหม่ โรคหลายๆจังให้ หายใจบ่ทั่วท้อง เป็นตารู้ตนเจ้าของ เอาใหม่ มาตรฐานกว่าเดิมนะครับ รอบนี้ก็ ใช้ PVC นะครับ ถักขึ้นมา เดี๋ยวจะใช้กระเบื้องชำรุดรองนะครับ ก่อนที่จะปูผ้า ครับ เรียบร้อยขึ้นนะครับ แล้วก็ บ่อเมื่อเช้าเคลียร์ไปแล้ว15 กิโล บ่อเล็กนี่นะฮะ เคลียร์ไปแล้ว ขายแล้วนะครับ ก็ทำด้วยเรียนรู้ด้วยนะครับ ไม่มีคนซื้อก็กินนะครับ อยู่หลังบ้านเราเองนะครับ แต่ว่าพอทำไปมันก็จะเริ่ม เห็นแนวทางว่าจะต้องปรับแก้ยังไง ทุกอย่างก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ คิดว่าน่าจะ โฟกัสที่ปลาดุกอุยนะครับ แล้วก็ อาจจะต้องเลี้ยงไม่นานนะครับ ตลาดที่ จะทำกันน่าจะเป็นตัวเล็กนะครับ เขาเอาไปทอดนะครับ ใช้เวลาสักเดือนครึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราทำต่อกันนะครับ บ่อใหม่นะครับ เพราะว่าการทำทุกอย่างต้องมีพัฒนาการ นี่จาก ทำเล่นๆก็เริ่มจะเล่นมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ เราใช้กระเบื้องชำรุดมา รองด้านล่างนะครับเพื่อที่จะ กันน้ำนะครับไม่ให้มันดันออกไป จากผ้าปูบ่อนะครับ จากนี้เราก็จะเซฟผ้าปูบ่อนิดนึง นะครับให้ ใช้เศษผ้านะครับเศษผ้าใบผ้าอะไรต่างๆมาลอง ก่อนที่จะลงผ้าปูบ่อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอามาชิดกำแพงให้หมดนะครับเพื่อให้มีพื้นที่ ตรงศาลาหลังบ้านได้ เดินง่ายๆขึ้นนะครับต่อไปก็ หลังจากปูผ้ารองไวนิลแล้วนะครับเราก็จะ ลงผ้าปูบ่อ นะครับอีกทีหนึ่ง สวยงามนะครับ เราก็ได้บ่อใหม่แล้วนะครับชิดกำแพงเรียบร้อย เดี๋ยวตรงนี้จัดการพื้นที่สวนใหม่อีกนิดหน่อยนะครับ ยาวอยู่นะครับ เตรียมลงรุ่นใหม่พรุ่งนี้ บ่อเดิมก็จะ ปรับขยับใหม่นะครับชิดกำแพงเข้าไปเหมือนกัน
ฝากอดได้ แค่ กดสามตะไคร้ แน่เด้อ